ตัวไส้ทำไส้เผือกเจนี่นะครับ ก็จะเป็นแครอท มันฝรั่ง มันม่วง ยอดข้าวโพด เห็ดหอม แล้วก็เป็นบรอกโคลีวิธีการเช็คน้ำมันก็ใช้แป้งเผือกของเราเนี่ย เช็คมันไปก่อนนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้คือ น้ำมันยังร้อนไม่ถึงนะครับ เพราะว่าพอฟูแล้วไหลออกอย่างนี้นะครับ น้ำมันเนี่ยความร้อนยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวยกให้ดูนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับ กับเมนูที่จะนำมาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็น EP ต่อเนื่องเลยนะครับ จากเมนูที่แล้วที่ทำเป็นเผือกทอดแบบชอหรือแบบธรรมดาให้ชมนะครับ วันนี้จะมาทำเป็นเผือกทอดเจให้ชมนะครับ เป็นการต้อนรับเทศกาลกินเจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมรวมถึงวิธีทำไปครับ เราก็มาดูกันที่ ส่วนผสมกันนะครับเผือก เราใช้เป็นเผือกแก่นะครับนี่นะฮะหั่นบางๆอย่างนี้นะฮะปอกเปลือกออกให้หนานิดนึงนี่นะครับท่านผู้ชม6 ขีดหรือว่า1ชั่งถ้าเป็นภาษาจีนนะ1ชั่งนะครับ แล้วก็จะเป็น แป้งฮะเก๋า180 กรัม แล้วก็จะเป็น เนยขาว75 กรัมนะครับ รสชาติที่จะปรุงลงไปก็จะเป็นเกลือ ประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา แล้วก็มีผงพะโล้ครึ่งช้อนชานี่นะฮะเราจะทำแป้งเผือกกันก่อนเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันครับ เราก็จะนึ่งเผือกของเราเลยนะครับ ใช้ซึ่งชั้นนึงนะครับนึ่งแป้งด้วยนะครับท่านผู้ชม นำแป้งลงไปครับ ใช้ไฟร้อนจัด ในการนึ่งเลยนะครับ จะนึ่งอยู่ที่20 นาที แล้วก็ปิดฝาเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาชมหน้าตารวมถึงการไปนวดแป้งกันนะครับ พอนึ่งเผือกกับแป้งฮะเก๋ามา20 นาทีนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม ดูเผือกเขาหน่อยนะครับ นี่สุกแล้วนะครับ เราจะนำเผือกของเรานะครับ ลงเครื่องตีไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็นวดเผือกไปก่อนเลยนะครับ นี่ครับ พอเผือกเริ่มเนียนนะครับ เราก็มาลงเป็นแป้งฮะเก๋านะครับ ที่เรานึ่ง ไปกับ เผือกนี่นะครับ นี่นะฮะสูตรนี้เป็นสูตรแป้งแห้งนะครับ ก็คือ ใช้เป็นวิธีการนำแป้งฮะเก๋านี่นะฮะไปนึ่งเลยนะครับ พร้อมกับเผือก และอีกสูตรนึงก็คือจะนำแป้งฮะเก๋านะครับ มาลวกน้ำร้อน นวดให้เนียน แล้วก็จะมาผสมทีหลังนะครับ อันนี้สูตรนี้ก็อีกเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับก็จะมีขั้นตอนวิธีการทำที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วเราก็มานวด แป้งต่อเลยนะครับด้วยการใช้ เบอร์ ต่ำไว้ก่อนนะครับใช้นวดแบบช้าๆไปก่อนนะครับ พอนวดเผือกกับแป้งนะฮะ มาสักพักนะครับแล้วก็จะมาเติมเป็นแบบเนยขาวเลยนะครับ ลงไปเลยครับแล้วเราก็ นวดเลยครับ ใช้เบอร์ต่ำไว้ก่อนนะครับ พอแป้งเผือกนี่นะฮะเราเริ่มเนียนนะครับเราก็จะมาลงรสชาตินะครับ ลงเกลือไปเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็เป็นผงพะโล้นะครับ เดี๋ยวเรา มาปั่นต่อเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูหน้าตาชัดๆกันหน่อยนะครับ นี่ท่านผู้ชม กล้องซูมให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะนวดมือซ้ำอีกรอบนึงนะครับให้แบบ แป้งเผือกเราเนียนนิดนึงแล้วก็เราก็จะพักให้เย็น แล้วก็จะนำไป แช่ตู้เย็นให้ตัวแป้งเผือกเนี่ยเซ็ตตัวนิดนึงนะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปทำไส้นะครับ
Okay.
ตัวไส้ทำไส้เผือกเจนี่นะครับก็จะเป็นแครอท มันฝรั่ง มันม่วง ยอดข้าวโพดหรือว่าข้าวโพดอ่อนหรือว่าจะใช้เป็น เม็ดข้าวโพดก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็น เห็ดหอม แล้วก็เป็นบรอกโคลีก็หั่นเป็นเต๋าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเต๋าใหญ่ๆนิดนึงนะครับ อันนี้ผมลวกเรียบร้อยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเติมผักได้นะฮะตามชอบเลยที่ชอบทานนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วลันเตา ถั่วหวานพวกนี้ใส่ลงไปได้นะฮะตามชอบเลยแล้วก็ส่วนรสชาติที่จะปรุงลงไปก็เป็นรสชาติอ่อนๆนะครับที่จะใส่ลงไปจะไม่ใส่รสจัดมากนะครับสำหรับ สูตรไส้เจนี่นะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำครับไปครับเราก็นำกระทะมาตั้งนะครับ ให้กระทะร้อนนิดนึงแล้วเราก็ ลงเป็นน้ำมันพืชเลยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับเลี้ยงกระทะก็พอนะครับสำหรับน้ำมัน เราก็ลงเป็นแบบผักรวมของเรานี่นะครับลงไปเลยนะฮะที่ลวกไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผัดผักนะให้หอมก่อนนิดนึงนะครับ แล้วตอนลวกผักนะครับอย่าลวกให้ผักช้ำจนเกินไปนะครับลวกผักแค่พอสลดนะครับแค่เอาแค่แบบ พอหายเหม็นเขียวนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผมทำให้แบบ ใส่เป็นมันม่วงมันฝรั่งลงไปด้วยนะครับประยุกต์รวมๆกันนะครับ สูตรเดิมจริงๆนี่คือไม่มีมันม่วงไม่มีมันฝรั่งนะครับอันนี้ผมทำแบบออกให้ออกแบบ รวมๆนิดนึงนะฮะ มีมันฝรั่งมีมันม่วงก็เวลาทานจะได้อยู่ท้องเลยนะครับสำหรับคนทานเจนะฮะ พอเริ่มหอมอย่างนี้นะครับเราก็มาลงเป็นผงกะหรี่ ประมาณ1ช้อนชา หรือ2ช้อนชาก็ได้นะครับ แล้วก็ผัดซ้ำเลยครับ ผัดให้ผงกะหรี่นี้ออกกลิ่นก่อนนะครับ พอเริ่มหอมกลิ่นผงกะหรี่แล้วนะครับเราก็มาปรุงรสชาติกันนะฮะ เบาไฟลงก่อนท่านผู้ชม เราก็มาลงเป็นเกลือนะฮะประมาณปลายช้อนชาไม่ต้องเยอะนะครับท่านผู้ชม น้ำตาลทราย ประมาณ1ช้อนชานะครับ ตัวมันม่วงตัวมันฝรั่งนี่ก็จะมีรสชาติออกแบบหวานนิดๆแล้วนะครับ ตามด้วยซอสเห็ดหอม ลงไปครับประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่ครับ ซอสปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะครับลงไปครับ แล้วก็ผัดซ้ำเลยนะฮะ ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเติมเป็น ผงปรุงรสเจได้นะครับอยากให้นัวขึ้นนะครับ ส่วนตัวแป้งเผือกนี้ก็จะใช้เป็นแบบสูตรเดียวเลยกับ แป้งเผือกที่ทำสูตรไม่เจนี่แหละฮะ เพราะว่าตัวแป้งเผือกเนี่ยเจอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะขออนุญาตท่านผู้ชมนี่นำแบบ การทำแป้งตอนที่แล้วนะฮะมา ตัดต่อให้ชมเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับแล้วก็จะมาเติมเป็นน้ำมันงานะครับเพิ่มความหอมนิดนึงนะครับประมาณ1ช้อนชานะครับท่านผู้ชม ลงไปนะครับ จะไม่ใส่พริกไทยนะฮะท่านผู้ชม ผัดซ้ำนิดนึงครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะลงแป้งมันละลายน้ำนิดนึงนะครับเพื่อให้ไส้เกาะกันเวลาห่อจะได้ห่อง่ายนะครับ ไม่ต้องเยอะนะฮะท่านผู้ชมเอาแค่พอ ไส้นี้เกาะกันนะฮะลงไปเลยครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนี่นะฮะผัดซ้ำนิดนึงครับ นี่ฮะเท่านี้ไส้เราก็ได้แล้วนะครับ เราก็จะมาห่อเผือกเจของเราเลยนะครับมาฮะท่านผู้ชม ก็จะนวดแป้ง ให้นิ่มให้เนียนอีกรอบนะครับหลังจากที่แช่ตู้นะครับ เพราะแป้งเราเนี่ยเอาออกมาจากตู้เย็นนะครับ ก็จะใช้เป็นแป้ง แห้งแป้งข้าวเก๋านี่นะฮะ เลี้ยงนิดนึงนะครับ แล้วก็มาขึ้นรูปนะครับนวดให้เป็นเส้นประมาณนี้นะครับแล้วก็เด็ดแป้งเลยครับ นี่นะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ตามใจชอบนะครับท่านผู้ชม ปั้นเป็นวงกลมอย่างนี้ฮะ ก็กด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  ก็ตักไส้ลงไปนะครับ นี่นะครับกด ใช้ช้อนหรือว่าเป็นไม้พายก็ได้นะครับกด ประมาณนี้ฮะก็เก็บ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ปั้นเป็นกลมๆนะครับแล้วก็มาบีบ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวมาชมอีกสักลูกนะครับ ท่านผู้ชม ปั้น แล้วก็กดนะครับ ใช้ตรง สันมือตรงนี้นะฮะกดลงไปที่ แป้งเผือกเรานี่นะครับ แล้วก็บีบขอบนิดนึงท่านผู้ชม นี่นะฮะ ตักไส้ลงไปครับ กด กด กดนะครับแล้วก็มา หมุนครึ่งครึ่งนี้นะครับ ได้รูปทรงนี้ก็ปั้นให้กดนิดนึงนะครับ แล้วก็บีบท่านผู้ชม อย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะขอปั้นให้เสร็จเดี๋ยวจะมาทอดให้ชมกันครับ
Okay.
เราก็มาเริ่มทอดกันเลยนะครับ ก็ใช้ตะแกรงหรือกระชอนนี่นะครับ แช่ลงไปในน้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็นำเผือกนะครับมาวางเลย ทอดให้ชมประมาณ3ลูกก่อนนะครับ เพราะว่ากระชอนเนี่ยเล็กนะครับเหตุที่แช่น้ำมันก็คืออย่างที่บอกเลยนะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่บอกไปก็คือเผือกเราจะได้ไม่ติดนะฮะ จะได้แกะออกง่ายๆนะครับ น้ำมันก็คือให้ใช้น้ำมันใหม่นะฮะในการทอดหรือว่าน้ำมันใสนะครับ อาจจะไม่ใหม่ก็ได้แต่ว่าเป็นน้ำมันที่ยังใสอยู่นะครับอย่าใช้น้ำมันเก่าที่แบบ มีสีที่เข้มแล้วนะครับ ว่าสีจะขึ้นเร็วนะครับ แล้วก็วิธีการเช็คน้ำมันก็ใช้แป้งเผือกของเราเนี่ย เช็คลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้คือ น้ำมันยังร้อนไม่ถึงนะครับ เพราะว่าพอฟูแล้วไหลออกอย่างนี้นะครับ น้ำมันเนี่ยความร้อนยังไม่ได้นะครับ เร่งไฟให้น้ำมันร้อนขึ้นอีกหน่อยนะครับท่านผู้ชม ทอดเผือกเนี่ยจะมีเคล็ดลับ นิดนึงนะครับจะทำยากกว่าติ่มซำเมนูอื่นนะครับ ในการทอดนะครับ เราเร่งไฟมาสักพักนะครับเราก็มา เช็คน้ำมันซ้ำเลยครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะขึ้นฟูอย่างนี้แล้วไม่ไหลออกนะอย่างนี้นะฮะน้ำมันได้แล้วนะครับ ก็ตักออกได้เลยครับ แต่เราก็นำเผือกของเรานะครับลงไปเลย โดยการ แช่ลงไปที่ด้านล่างนี้ก่อนนะครับไล่ไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ค่อยไล่ ลงไปนะครับประมาณนี้ครับ นี่นะครับพอเราแช่มาสักพักนะครับเดี๋ยวยกให้ดูนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะแช่เผือกของเราด้วยการแช่ด้านล่างนะครับเพราะว่าด้านล่างนี้ยังไม่สุกนะครับด้านบนนี้ฟูสุกแล้วนะฮะเราจะแช่อีกประมาณสัก 3-4 นาทีโดยการแช่ด้านล่างนะครับ ก็คือแช่ไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับเราแช่เผือกของเรามาประมาณ 3-4 นาทีนะครับนี่นะฮะ เผือกเราก็สุกแล้วนะครับเร่งไฟนิดนึงให้น้ำมันร้อนขึ้นอีกหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะนำเผือกของเราลงไป ทอดซ้ำเพื่อเป็นการไล่น้ำมันรวมถึงเพิ่มความกรอบให้กับแป้งเผือกของเรานะครับ เร่งไฟครับ พอน้ำมันเราร้อนเพิ่มขึ้นนะครับเราก็นำเผือกของเราลงไปแช่อีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ รอบนี้ไม่นานนะฮะท่านผู้ชมเป็นการแค่แบบว่าเป็นการไล่น้ำมันรวมถึงเพิ่มความกรอบให้กับเผือกของเราแค่นั้นเองนะฮะ ประมาณ20วิประมาณนี้นะฮะถึง30วินาทีก็ได้แล้วนะครับ สังเกตที่สีอย่าให้สีแบบเข้มจนเกินไปนะฮะให้สีออกแบบเหลืองทองนะฮะ
Okay.
เราก็มาจัดลงจานกันเลยนะครับ ร้อนๆท่านผู้ชม ทำทานง่ายๆนะครับเมนูนี้ช่วงเทศกาลกินเจนี่นะฮะ อันนี้เราก็จะทานคู่กับเป็นพริกเซี่ยงไฮ้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าพริกเซี่ยงไฮ้ของชาตินี้ไม่เจนะฮะ ก็จะทานเป็น ทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยกอก็ได้ท่านผู้ชมน้ำจิ้มบ๊วยหรือว่าจะเป็น ซอสมะเขือเทศก็ได้นะฮะท่านผู้ชม อร่อยเหมือนกันนะครับ หมดมันไม่หมดนะครับท่านผู้ชม ขอลงอีกสัก หนึ่งลูกประมาณนี้ท่านผู้ชมหมูนี้ท่านผู้ชมชมหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ เมนูเผือกทอดเจต้อนรับเทศกาลกินเจนี่นะฮะ ที่นำมาทำให้ชมวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปทำทานกันดูท่านผู้ชมอร่อยมากเมนูนี้ ก็ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสูตรดีๆเมนูเด็ดๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ